ไหนอยากได้ยินเสียงปกติ
ไม่
ไม่ มันน่ามันไส้ยังวะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยอยากได้ยินเสียงปกติอะ
ไม่
เร็ว อยากกินขนมไหมอยากกินขนมไหม
ไม่ ไม่ไม่อยากกินมีตังค์แล้ว
แจงเยอะอืม
ไม่กิน ไม่กิน
ฮ่านะ
เชื่อกินเองได้ไม่เป็นไร เฮ้
เย้ เออเออ
ชูปาปีมุญาโญ
จูเบบี้เย่
พี่พี่พูดผิดอ่ะ เขาขอใส่แว่นแป๊บหนึ่งเพื่อจะได้มองเห็นว่าแมวอยู่ไหน
อะไรอะไรกูพูดอะไร
ไป
หยอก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 
ลืมไป
หยอกหยอก น้องจะพูดเสียงปกติไหมถ้าน้องไม่พูดพี่จะไปละ พี่ไปทำคลิปละเสียเวลาพี่ไป
เฮ้ยน้องเสียงน่ารักอะไร
พี่เจ็บคอพี่ก็ไปกินยาซะ
มึงไปกินยา
เกินเกินเกินไปพูดมันเกินไปเฮ้ย